แลงค่ะ ว่าเอิ้นมาถ่ายว่าสิมันฟูบ่ นึ่งบักถั่วกินกับแจ่วจ้า สภาพลูกน้องกูแต่ละคน อันนี้คือส้มตำของออร์แกนทุกเย็นนะเนี่ย ในทุกวันของการเลิกเรียน จะต้องได้กินส้มตำไก่ย่าง ผักนึ่งเสร็จแล้ว นึ่งใส่หวด นึ่งข้าวแบบนี้เลยพวกเจ้า กะเพรา <laughs> ผักสด ผักนึ่ง โอ้ย ฟิน โอ้ย หอมมาก ลูกค้าเหรอ ลูกค้า ลูกค้าที่เซ็นไว้ตลอด
เซ็นบ่มีมื้อจ่าย
เซ็นไม่มีวันจ่าย ฮอดเวลาข้าวแลงพอดีแม่นบ่เนี่ย ว่าแนวกินแบบ
แจ่วกะปิคัก
มาแล้ว มาแล้ว ลูกค้า VIP มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
มาลูกมา
โอ้ แกนกินผักไหมน่ะ กินแตงกวา กินแตงเหรอ ถ่ายคลิปทางไกลแบบขี้คร้าน ลูกค้ามาอีกหนึ่งคนแล้วค่ะ พ่อออร์แกน
ก็ถ่ายคลิปอยู่
อิหยัง ถ่ายคลิปสิ
คลิป เออ ก็บอกว่า
เอาก็ยังว่าพ่อออร์แกน
หรือว่าเป็นพ่อที่มีงานมากครับผม